สวัสดีครับ <laughs> เซลกานะครับผมจากเรื่องใช้แท็กเตอร์นะครับ ตัวแทนจำหน่ายรถแท็กเตอร์จอห์นเดียร์สาขาอุบลราชธานีครับ ส่งมอบรถคุณพีเด่นนะครับพี่เด่นนะครับเสื้อสีแดงนะครับ 5040 DP เพิ่นซื้อรถเงินสดนะครับ มาพร้อมสติกเกอร์ละ600,000ครับมาทานครับ <laughs> แนะนำโดยช่างเล็กครับ สั่งตาเป็นกำลังใจให้ครับ <laughs> พูดครับของแถม อันนี้ไอ้เพิ่นแปลงของแถมนะครับมาเป็นเงินส่วนลดนะครับก็ยังแถมมาคือเก่าครับนี่ <laughs> อันทุงใหญ่ๆนั่นเสือกับปฏิทินนะครับ เสือปฏิทิน 5040D นะครับ ไฟสปอตไลท์ แถมคือเก่าครับ
เกียร์เร็ว ตัวนี้ครับขึ้นสี่ล้อครับ
ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อ นี่ขับเคลื่อนสี่ล้อ
พักลุงนี่มันเป็นสองล้อ ดึงขึ้นเป็นสี่ล้อ
อันนี้ไอ้เพิ่นเอาอุปกรณ์3ชิ้นนะครับ ใบมีดนาซานะครับพาน6 CMT โรตารี่สยามอิมพลีเมนต์185เซนติเมตรอยู่พูนนะครับพูน นะครับ185เซนติเมตร ตอนนั้นเพิ่นจอง 635,000นะครับแถมพรบทะเบียนนะครับ ของแถมอีก2รถพ่วงครับมาทานอยู่แล้วครับ
ไป1 2 3 4
ใส่1 2 3 4
หน้าแล้วก็หลัง
มาไกลอยู่ครับมื้อนี้ <laughs> ออกมาได้เด้อครับตี 2เดินทางมาฮอดพี่เกือบเที่ยงครับ เดิมเพิ่นเคยใส่คูโบต้าอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นของอ้ายชายเพิ่นนะครับคูโบต้า L40 นะครับ นี่ครับ1 2 3 4 5ก้อนนะครับเวท ถ่วงหน้าเวทถ่วงล้อครับ จัดไปครับบ่มีเป็นหยังบ่มีปัญหาบ่มีเป็นหยังดิ ดามต่อเขาทนในมีดกระแทมนะครับ
เออะไรเนี่ย A2 A2 แต่ทางไทยปกติ A3 A3 เคยใช้แต่คูโบต้านะ
แบบที่นี่
เคยใส่แต่คูโบต้าแล้ววะ แนะนำโดยช่างเล็กครับ ช่างเล็กจัดให้นะครับ มื้อนี้อ้ายเพิ่น มาไกลว่าซั่น ตั้งแต่ผ่านไปก็แนะนำอ้ายไปกับพ่อแล้วเดี๋ยวอ้ายสิอันนี้เองนะครับสงสัยจังใดเพิ่นสิโทรถามนะครับ <laughs> ครับ ส่วนนี้นะจะเป็นขั้นที่2นะครับที่ผมขายมา 5040D นะครับเพิ่นซื้อราคาซ้ำกันนะครับ 635,000นะครับ เพิ่นจองเอาโปรไว้นะครับมื้อนี้คือเลือกงามยามดีนะครับ ก็ แนะนำไว้นะครับการใส่งานนะครับบ่ได้ลองเนาะครับ อ้ายเพิ่นว่ามันไกลว่าซั่นเลยบ่ได้ลองครับหน้ากาก ตัวใหม่ที่จะมานี่จะเป็นหน้ากากทึบนะครับบัดนี้ ทึบไปเลยจะบ่มีพวกตัวหนังสือนะครับบ่มีหนังสือบ่มีเบอร์โทรอาจจะมีแต่เข้ามา RCT นะครับ
ตัวนี้ใส่งานมัน ตัวนี้เขาก็บ่
ตัวรถที่เขามาใหม่ก็คือ 5050E นะครับเป็น50แรงเผาตรงนะครับ เดี๋ยวราคามาผมจะแจ้งอีกที่นะครับกับตัวรถมาครับสั่งไปแล้วครับรถ นะครับ มันจะเป็นเพลาตรงส่วนราคาเนี่ยผมยังบ่ทราบนะครับเดี๋ยวรอให้รถ มาสักก่อนนะครับ ดาวเท่าใด
หาที่ทุนนี่
สดเท่าใดนะครับ
ไปเลยพี่ใส่หาที่ทุนนี่พี่ก็ใส่ไปเลย
มา ตัวรถก็โฉมมันโฉมนี่แหละครับแต่ว่ามันจะเป็นเพลาตรงล้อหน้านะครับ
ทำงานได้เลย
ล้อหน้ามันสิใหญ่นะครับ
วันนี้เส้นเสือกมันก็จะมีอีกตัวนึงเส้นเสือกตัวนี้คือกันครับ
ดาวเริ่มต้น 130,000 บาทครับส่งงวด 6 ปี ปีละ 114,700 กว่าบาทนะครับบ่รวมงวดใหญ่นะครับ มันนี่นะครับพอหอมปากหอมคอเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นแนะนำวิธีการใช้งานกันนะครับ ผู้ใดสนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ก็โทรมาสอบถามเซลกาได้นะครับ 081 นะครับ 068 0614 นะครับเดี๋ยวให้พี่เด่นเพิ่น ฟังการแนะนำการใช้งานจากช่างเล็กนะครับ <laughs> มันสิส่วนกันเบา <laughs> มันสิเบาส่วนกันกับผมเนาะ นะครับเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ